นั่งนั่งมองได้กับภาษาใจนะคะ <laughs> ตำในบักถั่วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นั่งมองได้กับภาษาใจคือในแบบนั่งคือเฮียนเฮานะคะ ปาดเกิน โอ้ย เฮียแล้วพ่อแม่พี่น้อง โขกเนี่ยก็อย่าโขกให้มันเอ่อแบบว่า แหลกมากนะคะ ให้แบบว่าเป็น เอ่อหยาบหยาบบ้างนะคะ โขกแบบหยาบหยาบนะคะถ้าเฮากินกับก๋วยเตี๋ยวมันสิบ่ได้แบบกรุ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 บอยู่เวลาเฮาย่ำนะคะพ่อแม่พี่น้อง พอบ่ พอละมั้งนลินแบบว่าโอเคแล้วเด้โอโอเคแล้ว เดี๋ยวอีก ตามอีก โอ๊ย มันจะมีเอ่อ ที่เขาเล่นกันนะคะ แบบว่าอะไรนะ กลุ่มสาวเซ็กซี่นะคะ In Thailand we don't say Erdnuss we say อ่าในบักทั่วดินนะคะ ในบักทั่วดินนะคะ <laughs> พอแล้วล่ะค่ะ โอเคนารินแบบว่า ว่าแบบได้ที่แล้วค่ะ โอเค ก็วันนี้เราก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ก๋วยเตี๋ยวของนรินก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบว่าสมุนไพรยาจีนนะคะ ก็จะเป็นซุปสำหรับทำไก่ตุ๋นนะคะ ก็จะเป็นอะไรเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวก็อยากแบบว่าทานอะไรสดร้อนๆแต่ว่าเป็นแบบว่าจีนๆแบบว่าเพื่อสุขภาพอยากได้แบบว่าเอ่อ healthy healthy อะค่ะ ก็เลยใส่แบบว่าเครื่องเทศของจีนลงไปด้วยนะคะซุปไก่ของเราก็จะใส่เป็นพวก ยาจีนนะคะ นี่มันก็จะเป็นชุดหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเกลือด้วยค่ะจะก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนไก่มันเปื่อยค่ะ เพราะว่านรินจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวยาจีนเพื่อสุขภาพ <laughs> โอเคค่ะ ก็ ง่ายๆนะคะ ก็จะมีเพเทอร์ซิเลีย มีชนิดเหล่าหอม แล้วก็ริเมทัน มะนาวลูกสีเขียวของนรินก็จะใส่เพเทอร์ซิเลียลงไปเลยนะคะ ใส่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ก็มาดูไก่กันนะคะ สูตรนี้ก็คือแบบว่า นรินก็ไม่ค่อยอยากจะ บอกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรบ้านๆนะคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านนะคะ มันไม่ใช่สูตร เอ่อทำอาหารนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ แบบว่านรินชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ แต่ก็ทำออกมาบอกเลยว่าแซ่บแน่นะคะ ผู้ใดคิดบ่ออกก็เอาเลยค่ะ ตุ๋นหรือว่าทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ มันนิดนึง กระเทียมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าเราทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ กระเทียมเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันจะช่วยอรรถรสนะคะ เพราะว่าคันคันคันก๋วยเตี๋ยวบ่มีกระเทียมนี่แบบว่ามันสิบ่เค็ม มันสิบ่ข้น มันสิบ่อร่อยนะคะเพื่อนๆ ก็ บางคนเขาก็ไม่ชอบกระเทียมนะคะ แต่ว่าถ้าทำถ้านรินทำเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่มีกระเทียมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยจะอร่อยนอกจากเป็นเอ่อ อ่า นอกจากว่าเป็นเอ่ออย่างว่าเป็นอันก๋วยเตี๋ยวปลานะคะก๋วยเตี๋ยวปลานี่จะ เออจะอร่อยถ้าไม่มีกระเทียมนะคะ นี่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ เราก็จะมาเจียวหมูสับกันค่ะ อันนี้เป็นเมนูแบบว่าก๋วยเตี๋ยวแบบว่าง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องแบบว่าทำยุ่งยากเลยนะคะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบว่าง่ายมากเลยเพื่อนๆหมูสับเนี่ยแหละค่ะ เอามาทำลูกชิ้นเอง ที่เหลือเราก็จะเอาไว้ถ้าทำเมนูอื่นนะคะ เราจะไม่ใส่เกลือไม่ใส่อะไรค่ะ เพราะว่าน้ำซุปเราเยอะมากแล้วค่ะ ไหนจะน้ำมันหอย ไหนจะเอ่อคนอร์อะไรเยอะแยะ ไหนจะซีอิ๊วขาวมันเยอะแล้วค่ะ แล้วก็จะเจียวใส่แต่กระเทียมเฉยๆนะคะเพื่อนๆอืม บ้านๆนะคะเพื่อนๆบ้านๆนี่แหละค่ะชีวิตชีวิตคนต่างแดน อยู่ต่างแดนมีอะไรก็ทำนะคะเพื่อนๆ อยากทานอะไรทานเลยค่ะ แบบว่า เราทำงานใช่ไหมคะ เหนื่อยนะคะเพื่อนๆ ลุยงานกลับมาบ้าน อยากทานอะไรทานเลยค่ะ เพราะว่าชีวิตคนเรามันสั้นนะคะเพื่อนๆ หย่อเข่าซุมือ หย่อเข่าซุมือ ไม่ใช่ว่าจะหนุ่มไปหน้านะคะ มันถอยมันโหด อืม นั่นแหละค่ะ อยากทานอะไรทานเลย ถ้าสามีฝรั่งไม่เข้าใจทำไมทานอาหารอันนั้นอันนี้เหม็นๆ บอกเขาเลยบอกว่าตะเคเซอร์บ้านเธอเหม็นๆเธอยังกินเลย เอออะไรอันนี้แบบว่าชนะเลิศนะคะ <laughs> นรินขอบอก เพราะว่านริน นรินบ่อยมากเลยค่ะ ที่แบบว่า เออ นะคะ บางทีก็กุ๊กงิ้งกันก็กับพ่อบ้านนะคะ อย่างนั้นอย่างนี้งุ้งงิ้งแต่ทุกวันนี้ฮิมก็เออเลิกบ่นแล้วค่ะ เพราะว่าฮิมก็กินของเหม็นๆ กินเคเซอร์ของเหม็นๆบ้านเขาก็ไม่แพ้ปลาแดกบ้านเฮาเลย อืมจริงค่ะ โอเคแล้วดิ พอแล้วมั้ง โอเคแล้วค่ะ ปิดไฟ โอเคค่ะ พอแล้ว นี่ก็จะเป็นถั่วลิสงนะคะ แล้วก็จะเป็นหอมมะนาว Petersilie นะคะ Erdnuss เอ่อ Schnittlauch Limetten und Petersilie นะคะ คือนารินก็ไม่มีของไทยนะคะ เพื่อนๆก็มีนิดเดียวนอกนั้นเออน้ำปลาเครื่องปรุงเต็มเลยค่ะ แต่ว่าหอมไทยนารินก็ได้ไม่ได้ไปจัดสรรหานะคะ ก็มีแค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ เพื่อนๆ ชีวิตอยู่แบบพอเพียง อยู่ยังไงให้สบาย อยู่ยังไงรู้สึกว่า เอ่อ เราอยู่ที่ไหนแล้วเราปรับตัวได้มันเป็นสิ่งที่แบบว่าดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะ กานารินจะ ไปปรุงก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำซุปของนารินได้ที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปปรุงนะคะ เพราะบ้านบ่นว่าหิวข้าวมากนรินก็เลยได้ถ่ายแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ จบไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ขอให้ทุกคน Guten Appetit อร่อยนะคะ